รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ฟาร์มเอ็กซ์โป Presented by Toyota.
ทาง GISTDA เนี่ยได้คุยในเรื่องของการเห็นกรุงเทพภาพแรก
ก็เกษตรกรรมเนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งที่เราให้ความสำคัญมาก
ทำมาไปแล้วเจอภัยพิบัติอะไรต่างๆพวกนี้มันก็คือเป็นความเสี่ยงของเกษตรกรรม
ครับเราไม่แพ้ชาติไหนในโลกในด้านนี้นะครับเรามีเครื่องมือที่พร้อม
เกษตรกรรายย่อยรายกลางนะครับที่อาจจะไม่มีข้อมูลข้อมูลแพงไหมครับ
ครับ
Farm Expo ในช่วง Question Mark วันนี้จะพาทุกคนท่องอวกาศกันนะครับบนท้องฟ้ามีดวงดาวมากมายแต่จะมีสักกี่ดวงครับที่เป็นดวงดาวที่จริงแน่นอนเราเห็นดาวบางอันอาจจะเป็นดาวเทียมก็เป็นไปได้เพราะว่าในท้องฟ้าในวงโคจรมีดาวเทียมมากกว่า หนึ่งหมื่น ดวงนะครับและในปีที่ผ่านมามีการส่งดาวเทียมขึ้นไปมากกว่า สองพันแปดร้อย ดวงดังนั้นเทคโนโลยีอวกาศและดาวเทียมนั้นจึงมีความสำคัญต่อมนุษยชาติอย่างมากไม่เฉพาะในด้านของการสื่อสารเท่านั้นด้านของการเกษตรก็มีความสำคัญเป็นอย่างมากเราจะได้ยินชื่อบริษัท SpaceX นะครับที่ส่งดาวเทียมขึ้นไปวงโคจรรอบโลกเนี่ยอยู่มากมายแต่อย่าเพิ่งน้อยใจไปครับประเทศไทยหรือองค์กรของไทยก็มีเทคโนโลยีทางด้านอวกาศและดาวเทียมเช่นกันองค์กรนั้นมีวิสัยทัศน์ในการนำคุณค่าจากอวกาศและภูมิสารสนเทศสู่สังคมไทย วันนี้เราจะพาท่านไปท่องอวกาศด้วยกันกับสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศองค์การมหาชนหรือ GISTDA ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศองค์การมหาชนนะครับหรือ GISTDA วันนี้เรามาพบกับดร.ปกรณ์อาภาพันธ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณมาร์คครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนะครับผมผมขออนุญาตเรียกท่านดร.ปกรณ์อาภาพันธ์ว่าเป็นพี่ปกรณ์แล้วกันนะครับผม
ไม่ต้องท่านประกรณ์เลยนะครับ
<laughs> นะครับทาง GISTDA เนี่ยให้โอกาสเราเข้ามาเยี่ยมโครงการที่เป็นเรื่องของนวัตกรรมระดับโลกหรือระดับประเทศของเรา
จริงๆพี่ต้องขอบคุณมาร์คมากกว่านะครับที่พาประชาชนมาได้ดูเรื่องของเราในวันนี้นะครับ
ครับ ครับ ครับผม
ซึ่งจะดูว่าทำเรื่องเกี่ยวกับเกษตรกรรมได้ยังไงบ้างจริงๆเรื่องดาวเทียมมันมีหลายหลายรูปแบบมากนะเราคุ้นเคยกับดาวเทียมเชิงตำแหน่งไอ้พวกจี
อ่า ครับ ครับ อ๋อครับ
พี เอส จี ไอ เอส นะและอีกอันนึงคือดาวเทียมถ่ายภาพนะครับ
ครับ อ๋อดาวเทียมถ่ายภาพแล้วจริงๆแล้ววัตถุประสงค์หลักของตัวดาวเทียมของทาง GISTDA เองเนี่ยนะครับจะเป็นดาวเทียมที่มีวัตถุประสงค์มุ่งเน้นในเรื่องใดอันดับแรกครับพี่
จริงๆเรามุ่งในเรื่องการถ่ายบันทึกภาพนะครับบันทึกข้อมูลบนพื้นโลกอย่างเรื่องเกษตรเนี่ยนะเราใช้ดาวเทียมทั้งดาวเทียมถ่ายภาพ
บันทึกภาพ ครับ
อย่างที่เรา Earth Observation นะครับแล้วก็ดาวเทียมที่เป็นดาวเทียมเชิงตำแหน่งเรารู้จักพวก
ครับผม นะครับ
Smart Farming เพราะเราต้องการรู้ตำแหน่งของมันเป็นยังไงนะครับอยู่ตรงไหน
อ่า ครับฮะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยที่เราเห็นทาง GISTDA เนี่ยได้คุยในเรื่องของการเห็นกรุงเทพภาพแรก
ครับครับ
อันนั้นคือเป็นภาพที่ดูสวยงามมากมันละเอียดมากใช่ไหมครับ
ละเอียดมากอันนั้นห้าสิบเซนต่อหนึ่งพิกเซล
ครับ โอ้ครับ
นะครับอันนี้ละเอียดแต่ว่าภาพเหมือนเราดูจริงๆบนพื้นแผนที่เลยเห็นรถยนต์คันเล็กๆคันหนึ่งเลยนะครับ
ครับ อ๋อครับผม ผมเองอ่ะก็มองไม่รู้ครับว่าจริงๆแล้วดาวเทียมมีประโยชน์กับเกษตรกร หรือเกษตรกรรมอย่างไรหรือประชาชนคนไทย
ครับ ครับ
จะมีโอกาสในการใช้ข้อมูล หรือสิ่งต่างๆที่ทาง
อืม
GISTDA ได้ทำเนี่ยอะไรบ้างวันนี้เนี่ยเราคงได้เห็นเราได้รู้แล้วนะครับผมถามในฐานะที่คนไม่รู้นะฮะเรายิงดาวเทียมขึ้นไปเนี่ยนะครับดาวเทียมมันไปตามรอบประเทศไทยไหมฮะหรือมันมันหมุนยังไงฮะ
ใช่เลย คืออย่างนี้สมมตินี่เป็นโลกนะนี่เป็นโลกโลกมันหมุนซ้ายขวาหมุนหมุนรอบเงี้ยอย่างเงี้ยนะครับดาวเทียมถ่ายภาพเนี่ยมันจะโคจรเหนือใต้โคจรบนแล้วลงอย่างนี้แล้วมันถ่ายไปเรื่อยมันก็บันทึกภาพไปเรื่อยตรงตำแหน่งต่างๆมันก็บันทึกภาพได้ทั่วโลกเลย
อ่าครับ ครับ อ่าฮะ อ๋อ อ๋อครับ ครับ เดี๋ยวเราเข้าเรื่องเกษตรนะครับแต่ที่สำคัญเลยเนี่ยผมเองเนี่ยเข้าใจว่าดาวเทียมอ่ะต้องใหญ่มากๆนะครับ
ครับ
ต้องแบบเข้าไปอันนั้นคือเรียกสถานีอวกาศป่ะฮะมันไม่ใช่ดาวเทียมใช่ไหมครับ
ครับไม่ใช่ดาวเทียม
อ๋อแต่ดาวเทียมจะเล็กเหรอครับ
ครับ ครับก็แล้วแต่ขนาดอย่างอันนี้ประมาณสักร้อยกว่ากิโลคือขึ้นอยู่กับขนาดมันมีตั้งแต่เล็กๆจิ๋วๆก็มีเรียก
ครับ ครับ
CubeSat ครับ
วันนี้พวกเรานะครับจะได้เข้าไปดูดาวเทียมนะครับเพื่อที่จะพัฒนาในเรื่องของวงการเกษตรนะครับจริงๆแล้วตัว ที ออส เองเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะดูแลในเรื่องของข้อมูลในหลายส่วนนะครับแต่วันนี้เราจะเจาะเรื่องของการเกษตรกัน
ได้เลย
นะครับได้ครับเดี๋ยวพี่พี่วอนพาไปทางทางไหนดีครับนี่ครับ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ไปเลยครับ
ทางนี้นะครับไปแล้วครับโอเคครับ ท่านผู้ชมชาว Question Mark และ Farm Expo ครับตอนนี้เราอยู่ในห้อง Clean Room นะครับ
คือเป็นโรงงานที่ทดสอบประกอบดาวเทียมนะครับซึ่งโรงงานนี้นะครับเป็นของประเทศไทยเลยรัฐบาลไทยตัว
อ๋อครับ อืม
GISTDA
ครับผม
ซึ่งจะมาทดสอบประกอบดาวเทียมขนาดเล็ก
เรากำลังพูดถึงเทคโนโลยีดาวเทียมกันมาเยอะเลยมีการนำไปใช้ในเชิงเกษตรกรรมเล่าให้ฟังนิดนะครับ
ได้เลย ครับจริงๆแล้วเนี่ยดาวเทียมที่เรียกว่า Earth Observation เนี่ยนะครับเขาออกแบบมาสำหรับดูการทรัพยากรทรัพยากรธรรมชาติบนพื้นโลกนะครับเราแยกแยะได้ด้วยว่าวัตถุบนพื้นโลกเนี่ยมันคืออะไร
ครับ อืม อืม ครับ
มันแตกต่างกันอย่างไรดูความชื้นในดินดูดินดูต้นไม้ดูอะไรนะครับถ้าเรารู้ว่าพรุ่งนี้จะมีฝนตกนะครับเรารู้ว่าดินมีความชื้นน้อยนะครับเราทราบว่าลักษณะของดินเนี่ยมีแร่ธาตุอะไรอยู่ทำให้เราจะวางแผนได้ว่าอ๋อพืชที่เราตามปลูกอยู่เนี่ยเขาต้องการแร่ธาตุอย่างนี้อันนี้นี่คือเขาใช้ในเกษตรกรรม
อืม อืมอืม อืม ครับ ครับ อ๋อทีนี้ในมุมของเป็นเป็นเกษตรกรด้วยเนี่ยเราจะรู้ได้ไงครับว่าข้อมูลที่เราต้องการเนี่ยอย่างเช่นเรื่องของดิน
นะครับ ครับ
เราจะเอาจากไหนครับพี่
ตอนนี้มีตัวหนึ่งไม่ทราบมาเคยได้ยินป่ะเอ่อ
ครับ
Dragonfly
ดราก้อนไฟได้ยินดังอยู่
ครับอันนี้เป็นแอปพลิเคชันที่ให้กับเกษตรกรนะครับสามารถจะวางแผนการปลูกพืชนะครับระดับสามไร่ขึ้นไปครับดูแล้วว่าเขาต้องเอ่อให้ปุ๋ยให้น้ำอะไรยังไงจากที่พี่บอกเมื่อกี้ว่าดาวเทียมจะรู้ไงมันชื้นไหมดินชื้นไหมดินขาดแร่ธาตุอะไรต้องการแร่ธาตุอะไรพืชต้องการดินแบบไหน
ครับ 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 อืม ครับ พี่ประกรณ์ครับทั้งหมดผมฟังแล้วเนี่ยเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากนะครับแล้วก็เป็นสิ่งใหม่สำหรับเกษตรกรรายย่อยรายกลางนะครับที่อาจจะไม่มีข้อมูลข้อมูลแพงไหมครับ
ครับ คือข้อมูลที่เราพัฒนาขึ้นนะครับที่เราถ้าเราพัฒนาออกให้บริการใน Dragonfly หรือในระบบของเราเนี่ยจะฟรี
อ๋อใช้ฟรี
นะครับ เข้าเข้าถึงเข้าเข้าถึงได้ฟรีเลยแต่ถ้าเกิดคุณต้องการมาถ่ายดูบ้านคุณดูอะไรอย่างคุณเรื่องอื่นๆเนี่ยนะ
ท่านผู้ชม โอ้ครับ อ่า
ก็ต้องมาซื้อปกติ
จริงๆแล้วเรื่องของเทคโนโลยีด้านอวกาศนะครับหรือเทคโนโลยีของ ไอ โอ ที หรือเทคโนโลยีอะไรก็ตามที่เราได้สัมผัสกันในโลกปัจจุบันนี้เนี่ยมันใกล้ตัวเรามากกว่าที่เราคิดนะครับแล้ววันนี้เองเนี่ยเทคโนโลยีด้านการเกษตรทั้งหมดเนี่ยก็สามารถที่จะช่วย
ครับ ครับ
ทางด้านของการเรียกว่าเตรียมการพัฒนาแล้วการเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรนะครับแล้วก็เชิงป้องกันในเรื่องของพวกภัยพิบัติก็ต้องขอขอบคุณนะครับดร.ปกรณ์
ครับ
อาภาพันธ์นะครับผู้อำนวยการ GISTDA นะครับวันนี้เนี่ยอยากให้ฝากอะไรถึง
ครับ จริง
คนผู้ชมนะครับรายการ
ครับ
Farm Expo บ้างครับ
จริงๆขอบคุณทางรายการ Farm Expo มากๆขอบคุณมากมากๆแล้วก็ของเรา
ครับผม
GISTDA นะครับนอกจากจะทำดาวเทียมแล้วนะครับเราให้บริการข้อมูลจากดาวเทียมด้วยนะครับเรามีแอปพลิเคชันต่างๆมากมายท่านใดสนใจนะครับเราพร้อมที่จะให้บริการนะครับอบรมนะครับการใช้งานถึงหมู่บ้านท่านเลย
ก็วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะครับแล้วก็ยังไงมาติดตาม
ครับพี่
Farm Expo ในช่วงของ Question Mark อาทิตย์หน้านะครับว่าจะไปพบกับนวัตกรรมด้านการเกษตรนะครับหรือว่าบุคคลที่เป็นชั้นนำในวงการเกษตรอย่างไรนะครับแต่ว่าเดี๋ยวช่วงต่อไปไปพบกับช่วงของ Agriton ก่อนครับ
สนับสนุนช่วงโดย GISTDA พักสักครู่แล้วกลับมาพบกับสิ่งที่น่าสนใจกันต่อช่วงหน้า
แต่ที่น่าสนใจคือเทคนิคหรือเทคโนโลยีเกี่ยวกับการสกัดสารเนี่ย
Champ of the Week ในรายการคือ
ช่วงที่สองสนับสนุนโดย ซี แอล พี
คุณภาพคือพื้นฐานของทุกอย่าง
พลิกโฉมวงการอาหารทางการแพทย์ด้วยนวัตกรรมของข้าวไทย
เครื่องนี้มันเป็นราคาเท่าไหร่มันมีประโยชน์ยังไง
แต่ถ้าเกษตรกรได้ใช้นวัตกรรมเมื่อสักครู่เนี่ยผมเชื่อว่าชีวิตความเป็นอยู่หรือรายได้ของเกษตรกรเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนและไม่มีใครโกหกเกษตรกรเราได้
สวัสดีครับผมมาร์คนรบดีพดุงเจริญ
สวัสดีค่ะน้ำมนต์วัชราลีกมลชัย
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงอากริตอนโดยสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์การมหาชน
กับการแข่งขันนวัตกรรมการเกษตรระดับประเทศในสี่หมวดการแข่งขัน
ซึ่งวันนี้นะครับในการแข่งขันเนี่ยจะเป็นเรื่องของหมวดที่จะเป็น post harvesting หรือเทคโนโลยีหลังการเก็บเกี่ยวสนับสนุนโดย ซี แอล พี
Empowering a Better Life
อ่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ากติกาการแข่งขันของอากริตอนในหมวดนี้นะครับ One Minute Pitching จะเป็นอย่างไรครับ
กติกาการแข่งขัน Agriton ในรอบ One Minute Pitching ผู้เข้าแข่งขันจะมีเวลาคนละหนึ่งนาที เพื่อนำเสนอนวัตกรรมที่ตัวเองนำมา ให้คณะกรรมการสนใจ ซึ่งผู้ที่ได้คะแนนมากที่สุดอันดับหนึ่งและสองจะเป็นผู้ที่ผ่านเข้ารอบต่อไป
แน่นอนครับนวัตกรรมด้านการเกษตรระดับประเทศจำเป็นต้องมี commentator หรือกรรมการระดับประเทศเช่นกันเดี๋ยวเราไปพบกันนะครับว่ากรรมการของเรานั้นเป็นท่านใดกันบ้างนะครับท่านที่หนึ่งประธานกรรมการสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์การมหาชนนายชวลิตชูกระจรครับท่านที่สองครับดรสุวิทย์ชัยเกียรติยศที่ปรึกษาสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์การมหาชน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชัยรัตน์บูรณะผู้ช่วยคณบดีฝ่ายวิจัยสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์คนสุดท้ายนะครับคุณบ๊วยเชษฐวุฒินะครับผู้สำเร็จหลักสูตรวกศนะครับหรือวิทยาการการเกษตรระดับสูงรุ่นที่หนึ่งครับ
สวัสดีครับ
ต่อไปเรามาพบกับผู้เข้าแข่งขันนวัตกรรมทางการเกษตร Post Harvest ทั้ง ห้า ท่านเลยนะคะ ขอเรียนเชิญเลยค่ะ ท่านแรกนะคะ คุณสันอุรัตยารัตน์ค่ะ
สวัสดีครับ
และสำหรับท่านที่สองนะคะ คุณการกิจสุทธิภากรค่ะ
โอ้
และท่านที่สามนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุพัชชัยกุลค่ะ
โหอาจารย์ครับสวัสดีอาจารย์มากวันนี้แหม
ค่ะ คุณนิรชาลินทพลค่ะ และท่านสุดท้ายนะคะ คุณรัฐรินทร์สว่างสาลีรัตน์นะคะ
อ่า ตอนนี้เรียกว่าผู้แข่งขัน
วันนี้ผู้เข้าแข่งขัน standby เรียบร้อย
คนที่หนึ่ง
พร้อม
ไป
บาย
สวัสดีครับ วันนี้ผมขอมากล่าวถึงแอปพลิเคชันตัวหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่าเกษตรชัวร์ครับ ซึ่งแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับให้บริการบนระบบ Android และ iOS ครับ ถามว่าแอปพลิเคชันนี้เอาไปทำอะไรได้ แอปพลิเคชันนี้เนี่ยครับให้บริการกับเกษตรกรนะครับทั่วประเทศเลยนะครับ ใน สาม เรื่องครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องของการบริหารจัดการฟาร์ม เพื่อใช้ในการวิเคราะห์ต้นทุนของฟาร์มของเขาเอง และสามารถที่จะรับรู้ในเรื่องของก๊าซเรือนกระจกหรือ carbon footprint สามารถเอาไปขายคาร์บอนต่อไปได้ในอนาคต เรื่องที่สองครับ คือเรื่องของการบริหารจัดการเกษตรปลอดภัยหรือ จี เอ พี เพื่อรองรับการให้ประกาศนียบัตรของ คิว แกป นะครับ เรื่องสุดท้ายครับ คือเรื่องของระบบตลาด ซึ่งแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ สามารถเชื่อมโยงไปสู่ระบบตลาดออนไลน์ หรือของอตกออนไลน์ และมี คิว อาร์ Code ครับ ให้กับผู้บริโภคสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ครับ
หมดเวลาครับคุณสันโอ้โห
โอ้ยเฉียดมากเลย
โอ้โห ตื่นเต้นไหมครับ
เอ่อเอาจริงๆครับ ครั้งแรกที่ออกทีวีแล้ว
ครั้งแรกโอ้โหสุดยอดครับแต่เป็นอะไรที่ฟังแล้วน่าสนใจมากๆนะแต่มันสั้นจริงๆนะครับผมแต่ก็รู้เรื่องครับ
ครับ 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 ครับแต่ขออนุญาตแถมอีกนิดนึงได้ไหมครับ
อ่า ครับ
ใครไม่ชัวร์เกษตรชัวร์นะครับ
ได้แน่นอนครับผมเอาล่ะ
ครับ
เรามาเริ่มกันกับท่านที่สองเลยนะคะ คุณการค่ะ
ครับผมพร้อม
พร้อม
ไป
บาย
นวัตกรรมการกำจัดมอดด้วยคลื่นวิทยุนะครับคำว่ามอดในที่นี้คือแมลงทุกชนิดที่อยู่ในข้าวสารตัวที่ยากที่สุดในการกำจัดเนี่ยจะเป็นตัวไข่เพราะว่าเวลาที่เราไปแกะกินที่บ้านเนี่ยไปซื้อข้าวมาจากตลาดแล้วไปเปิดถุงกินที่บ้านเนี่ยจะเห็นมอดฟักตัวมาด้วยคลื่นตัวนี้จะไปกำจัดทำหมันให้มันไม่ฟักตัวอีกเลยนะครับประโยชน์ที่ได้รับเนี่ยจะเป็นมีอยู่สองคนก็คือคนที่เป็นผู้แปรรูปก็คือตัวโรงสีข้าวแล้วก็ผู้บริโภคทั่วไปนะครับการรมยาในปัจจุบันเนี่ยเป็นพิษต่อผู้บริโภคอย่างมากแล้วก็เป็นพิษต่อผู้ใช้สารเคมีด้วยเพราะฉะนั้นตัวคลื่นวิทยุตัวนี้จะเข้ามาทดแทนการรมยาทั้งหมดโดยที่ไม่ต้องรมยาอีกเลยนะครับงานโดดเด่นก็คือว่าเราจะสามารถเพิ่มมูลค่าให้กับข้าวโดยการที่ educate ผู้บริโภคว่าอันนี้เป็นข้าวที่ไม่มีสารรมยาแล้วก็ใช้กับข้าวอินทรีย์ได้ครับ
ขอเสียงตบมือนะครับเนี่ยท่านจากกรรมการ
เวลายังเหลือ ตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันท่านที่สามก็พร้อมแล้วนะคะพร้อม
พร้อม
ไป
พลิกโฉมวงการอาหารทางการแพทย์ด้วยนวัตกรรมของข้าวไทย ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ข้าว วัตถุดิบทางการเกษตรของประเทศ และน้ำนมโคสดแท้ โปรตีนคุณภาพเป็นวัตถุดิบหลักผลิตด้วยเทคโนโลยีของอุตสาหกรรมจากในประเทศทำให้เราได้ผลิตภัณฑ์อาหารที่มีราคาที่เข้าถึงได้ ทดแทนผลิตภัณฑ์นำเข้าจากต่างประเทศ ยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยเบาหวานที่มีความจำเป็นและต้องการบริโภค ผลิตภัณฑ์ผ่านการยืนยันทางด้านประสิทธิภาพโดยมาตรฐานสากล และยืนยันประสิทธิภาพทางคลินิก ผลิตภัณฑ์มีคุณค่าทางโภชนาการตามความจำเป็นและต้องการของร่างกาย มีดัชนีน้ำตาลต่ำ เหมาะสำหรับใช้เสริมอาหารหรือทดแทนมื้ออาหารสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน ผู้สูงอายุ ผู้ที่มีความต้องการพลังงานและสารอาหาร หรือผู้ที่ต้องการควบคุมปริมาณพลังงาน สะดวกในการบริโภค เพียงเจาะหลอดแล้วบริโภคได้ทันที หรือฟีดโดยใช้สายให้อาหาร
หมดเวลาครับหมดเวลาโอ้โห
โอ้ยนิดเดียว
ท่านดรสุวิทย์ครับเรื่องนมเป็นไงฮะเรื่องนม
เพราะว่าบ้านเราเนี่ยผลิตข้าว เพราะฉะนั้นตลาดต่างประเทศเนี่ยที่
อืม
ค่ะ
ผลิตข้าวไม่ได้
อืม
น่าจะมีเป็นโอกาสของไทย
ครับอ่าครับ
อืมต่อมา น่าสนใจมากเหมือนกันเป็นเรื่องของการวัดคุณภาพ
น่าสนใจครับ
เพราะว่าคุณภาพคือพื้นฐานนะคะ
อืม
ของทุกอย่างเนาะ
ถูกต้อง
ต้องมีคุณภาพที่ดีก็ตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันท่านที่สี่ของเราพร้อมแล้วนะคะ
ครับ พร้อมแล้วนะครับท่านที่สี่
พร้อม ไป
สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราได้ทำงานกับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะ พบว่าเกษตรกรเนี่ยมีปัญหาในการสร้างมูลค่าเพิ่มของข้าว และการวัดมาตรฐานของข้าวนะคะ เราขอเสนอนวัตกรรมเครื่องวิเคราะห์ข้าวจากนวัตกรรม เอ็น ไอ อาร์ แบบพกพานะคะ ซึ่งจะลดวิธีการส่งเข้าแลบและเวลาการทำงานนะคะ โดยมีจุดเด่น สาม อย่างนะคะ ข้อ หนึ่ง ก็คือ convenient สะดวกพกพาง่าย เพียงแค่ใส่ตัวอย่างและกดปุ่มนะคะ ข้อ สอง cost effective เราไม่ต้องส่งตัวอย่างเข้าแลบลดราคา แล้วก็ลดการใช้สารเคมีนะคะ ข้อ สาม time effective การวิเคราะห์องค์ประกอบข้าวหลาย ๆ อย่างที่พูดมาเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ หนึ่ง นาทีเท่านั้นนะคะ เราเชื่อว่านวัตกรรมนี้จะช่วยส่งเสริมเกษตรกร ช่วยพัฒนาประเทศสร้างจุดเด่นในการแข่งขันในตลาดไทยและตลาดโลกต่อไปค่ะ
อยู่ในเวลา
พอด
อยู่ในเวลาหี นึ่งนาทีนะ
ตอนนี้เรามาถึงเกษตรกรแล้ว
เกษตรกรอ่า
เกษตรกรเงินล้าน
อ่าเดี๋ยวเรามาดูกัน
อ่าถ้าเราพร้อมกันแล้วนะคะ เราไปฟังกันเลยค่ะ พร้อม ไป
เราเป็นเกษตรกรผู้ปลูกกระท้อนรายใหญ่ของประเทศไทยนะคะ ซึ่งปลูกอยู่ที่จังหวัดสระแก้วค่ะ ปัจจุบันเราขายผลสดและก็ขายแปรรูปนะคะ เราก็มาคิดว่าเอ๊ะทำยังไงให้เกษตรกรนะคะมีรายได้ทัดเทียมอาชีพอื่น แล้วก็ไม่ทิ้งของเสียนะคะ เพราะฉะนั้นเราเลยคิดว่าของเสียที่เกิดจากกระบวนการผลิตของเราคืออะไร จากการผลิตต้นก็จะได้เป็นลูกอ่อนที่ต้องทิ้ง จากแปรรูปก็คือได้เป็นเปลือกนะคะ ที่เราต้องทิ้ง เพราะนั้นเราก็เลยเอาเปลือกและลูกอ่อนนะคะ มาทำเป็นสารสกัดต่อยอดให้เกิดเกษตรมูลค่าสูงนะคะ สารสกัดใช้ในวงการอุตสาหกรรมเครื่องสำอาง แล้วก็อุตสาหกรรมอาหารค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
เยี่ยมมากเลย
กระชับเหลือเวลา
เยี่ยมมากเลย เหลือเวลานะใช้เวลาเพียงแค่ สี่สิบห้า วินาทีเองต่อไปนะครับเป็นการให้คะแนนของกรรมการ ท่านผู้ชมครับผลอยู่ในมือผมเรียบร้อยแล้วถ้าพร้อมแล้วผู้ที่เข้ารอบคนที่หนึ่งคือ ผู้เข้าแข่งขันเบอร์สองครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นต่อนะครับผู้เข้าแข่งขันอีกท่านหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ครับที่ได้เข้าต่อเวลาของเราก็คือ ผู้เข้าแข่งขันหมายเลขสามครับผม
โอ้ ยินดีด้วยค่ะ ยินดีจริงยินดีจริง ยังไงเดี๋ยวจะขอให้ทั้งสองท่านนะไปเตรียมตัวเพื่อที่จะกลับมาสำหรับงาน One Minute Present ค่ะ
แล้วพบกันช่วงหน้าครับ
สนับสนุนช่วงโดย ซี แอล พี ช่วงที่ สาม สนับสนุนโดย ซี แอล พี กติกาการแข่งขัน Agritron ในรอบ One Minute Present ผู้เข้าแข่งขันจะต้องนำเสนอผลงานในด้านการตลาดและการใช้ได้จริง โดยผู้ที่ได้คะแนนมากที่สุดจะเป็นผู้ชนะประจำสัปดาห์ Champ of the Week และผู้เข้าแข่งขันทุกคนยังมีโอกาสชิงเงินรางวัลที่งาน Farm Expo
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กลับเข้ามาสู่ในช่วงของ One Minute Present นะคะ จากสองผู้เข้ารอบรอบที่แล้วที่เราได้ประกาศผลไปนะพี่มาร์ค
แน่นอนครับเพราะอันนี้เนี่ยจะเป็นสำคัญมากนะครับเพราะว่าจะเป็นการพูดเรื่องของตลาดด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ก็จะเน้นในเรื่องของการตลาดแล้วก็การนำไปใช้งานได้จริงนะคะพร้อม
ครับ พร้อม
ไป
ไป
สำหรับตัวนวัตกรรมตัวนี้นะครับตัวการกำจัดแมลงด้วยคลื่นวิทยุปัจจุบันเป็นเครื่องจักรที่ใช้ได้จริงในอุตสาหกรรมแล้วนะครับมีผู้ใช้ทั่วประเทศไทยอยู่ สิบห้า เครื่องนะครับทีนี้ ผมอยากจะบอกว่าเครื่องเนี่ยตอนเจนที่หนึ่งเนี่ยเราขายไปที่ สิบห้า เครื่องตอนนี้เรากำลังจะออกเจนที่สองแล้ว คนที่จะใช้เนี่ยเราอยากจะให้โรงสีขนาดใหญ่ใช้เพื่อข้าวถุงทุกถุงที่อยู่ในเชลฟ์ของเราเนี่ยจะได้เป็นข้าวที่ปลอดสารลมยาฆ่ามอดซึ่งเป็นปัญหาใหญ่มากในปัจจุบันที่ทุกคนก็น่าจะทราบดีนะครับหลังจากนั้นเมื่อเทคโนโลยีนี้เนี่ยเข้าไปสู่ในโรงสีได้แล้วเนี่ยการที่จะเพิ่มให้เขานำไปใช้ง่ายขึ้นเนี่ยผมก็มีแผนที่จะใช้โมเดล subscription ให้เขาสามารถที่จะ การผ่อนจ่ายในตัวเครื่องได้เพราะว่าเครื่องมีราคาค่อนข้างสูงนอกจากนี้เราก็ทำศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีหลังการเก็บเกี่ยวข้าวที่จังหวัดนครสวรรค์เพื่อให้เขามาดูเครื่องมาเห็นมาสัมผัสก่อนที่จะได้เครื่องใช้
หมดเวลาครับโอ้โหขอบ้คุณมากๆครับโอ้โหพอดีเลย
หมดเวลาโอ พอดีเลยค่ะ ท่านที่สองพร้อมแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกับ นวัตกรรมอาหารผู้ป่วยสำหรับเบาหวานกันเลยนะคะพร้อม
พร้อม
ไป
ผลิตภัณฑ์อาหารทางการแพทย์นะคะ มีให้เลือก สอง สูตรค่ะ สูตรปกติกับสูตรปราศจากน้ำตาลแลคโตสสำหรับผู้ป่วยที่มีเบาหวานที่แพ้แลคโตส อันนี้ทดลองผลิตแล้วในอุตสาหกรรมนะคะ maximum ของการผลิตคือ หกสิบ ตันต่อวัน พร้อมป้อนสู่ตลาดในประเทศและตลาดโลก ตอนนี้อยู่ในช่วงของคลินิกและยื่นขอเป็น medical food ค่ะ การผลิตผลิตภัณฑ์นี้จะช่วยส่งเสริมเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ที่จะช่วยส่งเสริมด้านการเกษตร ด้านการแปรรูป ด้านการเลี้ยงโคนมนะคะ แล้วก็ยังช่วยเรื่องของการใช้ประโยชน์จากส่วนเหลือทิ้งทางการเกษตร สร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร และใช้เทคโนโลยีเพื่อการแก้ไขปัญหาทางด้านการแพทย์ และการสาธารณสุขได้อีกด้วยค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
เรียบร้อยครับ สามารถจบได้ภายใน
ยังเหลือเวลา
ห้าสิบวินาทีโอ้ครับ อาจารย์วันนี้ เรียกว่าใช้เวลาอย่างมีคุณค่ามากๆนะโอเคครับ
ค่ะ
น้องมนต์ครับ
ต่อไปก็เป็นความหนักใจของ
อ่า
commentator ของเราแล้วนะคะ
เวลาต่อไปนี้นะครับก็จะต้องเป็นการ คอมเมนต์นะแล้วก็ให้แน่แง่คิดนะครับ มุมมองของนวัตกรรมที่เราได้เห็นกันนะครับ
อย่างของคุณการเนี่ย มันเป็น งานวิจัยที่เอาไปใช้ประโยชน์ละในระดับเจนหนึ่งแต่พอไปเจนสองเนี่ยพอในไซส์ที่ใหญ่เนี่ยก็เจอปัญหาโรงสีใหญ่ๆเนี่ยก็ยัง เอ่อเอาไปใช้ประโยชน์ยังมีข้อจำกัดเพราะฉะนั้นจะเป็นเรื่องที่ต้องวิจัยต่อยอดส่วนในเรื่องของสุขภาพเรื่องของน้ำนมน่าสนใจมากเพราะตลาดมีมีโอกาสทางการตลาดมากแต่ในเรื่องของความน่าสนใจเกี่ยวกับการจัดการให้ตลาดเขายอมรับเช่นเรื่องแพคเกจจิ้งหรือการประชาสัมพันธ์
อ่า
แต่น่าสนใจทั้งคู่
อาจจะทั้งคู่นะครับผม
ค่ะ
ครับ
เทรนด์เรื่องของ functional food กับ medical food ตอนนี้มาแรง ถ้าเราไปดูในเรื่องของข้อมูลตลาดโลกเนี่ยอันนี้มาแรงมากนะครับ เพราะฉะนั้นผลงานวิจัยชิ้นนี้มีโอกาสสูงในการที่จะทำตลาดได้ แต่ต้องมีตัวช่วยเนาะ
ของคุณการนะครับผมชอบตรงที่พร้อมใช้แล้วนะครับเพียงแต่พัฒนาต่อยอดไปเป็นเจนสองเท่านั้นเอง
อ่า ครับ
แล้วก็ทำยังไงให้โรงสีหรือกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่เกี่ยวกับข้าวเนี่ยสามารถเข้าถึงเครื่องจักรตัวนี้ได้มากที่สุดถัดมานะครับของท่านอาจารย์ก็น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับยิ่งตอนนี้ เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุซึ่งผมก็เชื่อว่าผมอาจจะเป็นลูกค้าของอาจารย์ในอนาคตอย่างแน่นอนครับ
โอ้ แน่นอนครับผม
ตรงนี้น่าสนใจทั้งคู่เลยครับ
คือสำหรับคุณการผมเนี่ยพูดในแง่ present แล้วกันนะครับ คุณการไม่มีการเปรียบเทียบว่าในตลาดตอนนี้เขาใช้อะไรอยู่ แล้วลดต้นทุนมันจะดียังไงผมผมผมมองไม่เห็นอันนี้ ส่วนของดรพัฒน์นะครับ ผม กินอาหารอย่างนี้เวลาเล่นเวทอะไรเงี้ยคนที่มีทางเลือกทางพวกนี้สามารถเป็นทางเลือกได้
อ๋อโปรตีน ครับ
แล้วผมก็เคยกินด้วยแล้วผมรู้สึกว่าถ้าราคาถูกกว่าท้องตลาดก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงมากครับ
โอ้โหตอนนี้ถึงเวลานะครับที่กรรมการทั้งสี่ท่านนะครับจะต้องลงคะแนนอีกครั้งนะครับในการเลือก แชมป์ of the week
Of the week
ตอนนี้ผลคะแนนนะครับอยู่บนมือผมแล้วนะครับด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่กรรมการทุกท่านนะครับได้ให้คะแนนมาผู้ที่เป็น Champ of the Week ในรายการ Agriton by อาร์ ดี เอ วันนี้ คือ คือ เป็นสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรี หมายเลข สามครับผมโอ้ย
และ Champ of the Week ในสัปดาห์นี้ได้แก่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรสุพัฒน์ชัยกุล กับนวัตกรรมการผลิตอาหารทางการแพทย์สำหรับผู้ป่วยเบาหวานจากข้าว ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
เราเน้นย้ำนะครับว่าขอให้ผู้แข่งขันทุกคนนะครับ นำแนวคิดนะฮะที่เป็นประโยชน์จาก commentator ในวันนี้สามารถที่จะนำไปพัฒนานะครับปรับใช้และที่สำคัญครับนวัตกรรมทั้งหมดนี้เนี่ยจะไปแสดงในงาน Farm Expo ของเราด้วยนะครับ พบกันใหม่ในอาทิตย์หน้าเวลาบ่ายสามโมงทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า รับรองนะครับว่านวัตกรรมที่เข้ามาแข่งขันกันในวันนี้นะครับจะมีความเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆขอให้เรารอติดตามชมกันต่อไปนะครับผมขอบคุณมากครับวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับเป็นยังไงบ้างครับเนี่ยคณะกรรมการการแข่งขัน
อากิตอนเนี่ยที่ทางอาด้าเราให้การสนับสนุนก็เพราะว่าจะบอกว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ในเรื่องของการพัฒนานักวิจัย หรือในเรื่องของประเด็นงานวิจัยก็ได้ เพราะมันเป็นการจัดเวทีการแข่งขันในระดับประเทศขึ้นมา ซึ่งรูปแบบนี้มันให้โอกาสกับนักวิจัย เพราะฉะนั้นรูปแบบของอากิตอนเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของเวที เป็นเรื่องของกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้ทุกคนเข้าถึง
สำหรับผู้ที่สนใจสมัครเข้าร่วมแข่งขันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท agriton ดอท คอม Farm Expo Presented by Toyota.